เฮ้ยลุง ไปกินเหล้าพวกกูไปดิ
นี่ ลุงเขาไม่อยากกินด้วยทำไมต้องบังคับเขาล่ะ
อืมแล้วแก้วหนึ่งไหม
ชนชน
อ่าหมดเลยนะ
อ่า
โอ้ย
เอาลิ้นลิ้น
อืม
สั่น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 
เฮ้ย เฮ้ยซัน เรายังไม่ถึงเลยอ่าชนชนชน
ชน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 
เฮ้ยยังไหวกันเปล่า
ไหวดิ
อืมเออ กูถามพวกมึงหน่อย พวกมึงคิดว่า แปดปีแล้วจะไปเปล่าวะ
จะแปดปีหรือเก้าปีอะ แม่งมันก็อยู่เหมือนเดิม มันรักเราจะตาย
เดี๋ยวกูจะทำตามสัญญา เพราะกูอยู่ได้อีกไม่นานเดี๋ยวเมียกูก็ตาม
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาเติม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 
เออมือสั่นว่ะเติมหน่อยดิ
มามามา
กลมเนี้ย กูเลี้ยงเอง แต่กลมต่อไปอ่ะพวกมึงต้องจ่ายด้วย ได้เปล่า
ได้
ยาวๆชน
เดินนา
อ้าวเฮียเหล้าหมด เอ้ยสาวอ่ะสาวอ่ะ
แกร้านเมื่อกี้นี่น่าเข้าเลยนะ
น้องสาว กินเหล้าพวกพี่ไหมจ๊ะแต่หมดแล้วนะซื้อเอง เฮ้ยชาติมึงว่าคนไหนดีวะ
กูว่าซ้ายว่ะ
ขวา
ซ้าย
ขวา
ซ้าย
ขวา
ซ้าย
เฮ้ย ก็ได้ทั้งสองคนนั่นแหละ ได้หมด
ถ้าสดชื่น
ถ้าสดชื่ น
ไอ้พวกขยะสังคม วันๆกินแต่เหล้าอ่ะ ไม่ทำการทำงาน แก อย่าไปหลงเอาพวกแบบนี้นะ
ไปเถอะแกอย่าไปสนใจเลยไป
เออ โดนด่าสบายใจแล้วกู เฮ้ย ใครจะไปซื้อเหล้าวะ
กูเองเดี๋ยวกูไป
ยังไหวนะ
ไหวดิ
อืม เฮ้ยลุง ไปกินเหล้าพวกกูไปดิ เฮ้ย เฮ้ยรีบไปไหนวะลูก
ผมจะกลับบ้านนะครับ
เฮ้ย ไปกินเหล้ากับพวกกูหน่อยดิ
ขอโทษจริงๆผมกินเหล้าไม่เป็นจริงนะครับ
เฮ้ย มึงจะไม่กินเหล้ากับกูเหรอฮะ เฮ้ย ไอ้แก มึงรู้ไหม แถวเนี้ยใครใหญ่ มึงไม่กินเหล้ากับกูเหรอ
ขอโทษนะเอาไว้วันหลังดีกว่าไหม นะครับ
นี่ ลุงเขาไม่อยากกินด้วยทำไมต้องบังคับเขาล่ะ
เฮ้ย เรื่องของผู้ชายไม่ยุ่งอะไรด้วยฮะ เฮ้ยไม่ได้เว้ยมึงไม่กินกับกูมึงก็ต้องซื้อให้กูกินเข้าใจไหม
ลุง ลุงลืมเอากระเป๋าตังค์มาเอาไว้วันหลังได้ไหมขอโทษจริงๆนะ
เฮ้ย มึงไม่ยอมซื้อให้กูฮะไอ้แก
แล้วเราทำยังไงอ่ะถึงจะปล่อยลุงเขาไป
ทำยังไงงั้นเหรอ ก็ซื้อเหล้าให้พวกกูกินไง
เท่าไหร่ล่ะ
เฮ้ยพวกมึง มีคนจะจ่ายค่าเหล้าอ่ะ พันห้าเว้ย
โอเคงั้นรออยู่เนี่ยแหละฉันไปเอาตังค์
หนูหนู
มึงนี่โชคดีจริงๆเลยนะ มีคนช่วยจ่ายค่าเหล้าด้วย
เอาไว้วันหลังได้ไหมครับ
เฮ้ยรีบไปไหนล่ะ
กระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหนเนี่ย ฉันลืมล็อกรถนี่นะ
ค่อยมา
เอ๊จะไปไหน
คือวันนี้ฉันไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มางั้นเดี๋ยววันหลังฉันค่อยเลี้ยงคืนแล้วกัน
เฮ้ยไอ้แก มึงนี่ก็แต่งตัวดูดีนี่หว่า เอ๊ะดูหน่อยดิ
อืม
เฮ้ย
ไม่นะ
ขัดขืนเหรอ
อืมไม่เอานะ
เฮ้ย
วันหลังผมมาเลี้ยงคืนไง
มึงขัดขืนกูเหรอ เอ๊ะ
ปล่อย ปล่อยนี่มันกระเป๋าผม ปล่อย
เอ้ยกระเป๋าหนานี่หว่า ไอ้เจ๊ แบ่งให้ครึ่งหนึ่งเอาปะ
นี่มันกระเป๋าตังค์ฉันนี่ ลุงขโมยกระเป๋าตังค์ฉันเหรอ
อืม ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เฮ้ยพัดมึงดูนั่นดิ
เออว่ะ แต่งตัวก็ออกจะดูดี ไม่น่าทำแบบนี้เลย
เปล่านะ ผมเปล่านะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ขี้ขโมย
เฮ้ยจะหนีไปไหนวะ
เอาเจ๊ ของของเจ๊ทั้งหมดเลย พี่เจ๊ จะบอกอะไรให้นะ มองคนน่ะ อย่ามองภายนอก ขี้เหล้าอย่างพวกผมอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเลวเสมอไป และไอ้พวกแต่งตัวดีๆอ่ะ ก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไป เปิดโลกให้กว้างหน่อยนะเจ๊นะ
อืมยังไงก็ขอบใจนะ
แล้วก็ ไปไหนมาไหนจอดรถเจ๊ก็ล็อกรถด้วย ไปกินเหล้าต่อแล้วนะเจ๊นะ
ขอบใจมากนะ